เอาบอลมานี่ สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งบอลเด็ด ทุกวันกับผู้สนับสนุนหลักลังสิตเบ็ดจบในที่เดียวแน่นอน และประกันความมันแบบนี้กับเอาบอลมานี่ สวัสดีครับ
รวดเร็วทันใจ จบสกอร์บอลเต็งกับเอาบอลมานี่ สวัสดีครับลุงโต๊ดจะมาวิเคราะห์บอลโคปาอเมริกา 2024 นะครับ รอบชิงชนะเลิศระหว่างอาร์เจนตินาเจอกับโคลอมเบีย ซึ่งจะเตะในวันที่ 15 กรกฎาคมเวลา 7 โมงเช้านะครับของประเทศไทย ด้านอาร์เจนตินาผ่านเข้ารอบมาได้แบบไม่ยากเย็นนักสำหรับทีมแชมป์เก่าอย่างเอาชนะแคนาดาไปสบายๆ2-0 จึงทำให้วันนี้ลิโอเนล สกาโลนีเทรนเนอร์จะเลือกใช้บริการนักเตะเซตเดิมลงสนามอีกครั้ง ซึ่งรวมไปถึงกอนซาโลมอนเทียนะครับ แบ็คขวาที่นัดล่าสุดได้โอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงและทำได้ดีน่าจะเบียดนาฮูเอลโมลิน่านักเตะจากทีมแอตมาดริดตกไปนั่งเป็นสำรองอีกครั้ง ขณะที่เกมรุกยังมีเลโอเนลเมสซี่นะครับจากอินเตอร์ไมอามี่กับฮูเลียนอันวาเลสจากแมนซิตี้ที่เกมล่าสุดต่างยิงประตูได้ทั้งคู่ควงแขนลาดตะข่าย ส่วนแผนของอาร์เจนตินานะครับลุงโต๊ดคาดการไว้จะใช้ระบบ 4-4-2 ส่วนด้านโคลอมเบียนะครับผ่านเข้ามาได้ตามเนื่องจากลูกทีมของเนสตอร์โลเลนโซนะครับยึดสถิติไร้พ่ายในนามทีมชาติมายาวนานถึง 28 เกมเข้าไปแล้ว แต่ชัยชนะดังกล่าวต้องแลกมาด้วยการติดโทษแบนของนักเตะอย่างดาเนียลมูชอนนะครับนักเตะจากคริสตัลพาเลซที่ดันโดนใบแดงโดยตรงไล่ตะเพิดออกจากสนามไปทำให้วันนี้ซานติอาโกอาริอัสในวัย 32 ปีจะได้ลงทำหน้าที่แทน ส่วนที่เหลือไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอย่างใดนะครับ เตรียมส่งแต่ฮาเมสโรดิเกสนะครับจากเซาเปาโล ยอนกอโดบานะครับและหลุยส์ดีอาสจากลิเวอร์พูลผนึกกำลังเป็น3ประสานในแดนบน คาดว่าโคลอมเบียจะใช้ระบบการเล่น 4-3-3 นะครับจาก 2 ทีมในนัดชิงของวันนี้ถือว่าสมศักดิ์ศรีคู่เกมชิงชนะเลิศเสียจริงๆสำหรับคู่นี้เนื่องจากผลงานตั้งแต่ในรอบแบ่งกลุ่มโชว์ฟอร์มกันได้โคตรสะเด้าแบบสุดๆ โดยเฉพาะทางฝั่งอาร์เจนตินาทีมแชมป์เก่าที่ฟาดชัยได้ทุกนัดที่ลงเล่นส่วนตัวจึงมองว่าพวกเขามีภาษาข่มอยู่ไม่น้อยเลยนะครับเพื่อนๆขณะที่โคลอมเบียคู่แข่งถ้ามองในแง่ผลงานถือว่าดูดีกว่าแชมป์เก่าเพราะล่าสุดพวกเขายึดสถิติไร้พ่ายมานานถึง 28 นัดเข้าไปแล้ว แต่สุดท้ายต้องยอมรับว่าพวกเขามีประสบการณ์ในรอบชิงที่น้อยแบบสุดๆต่างจากอาร์เจนตินายังไงซะวันนี้ฟ้าขาวมีลุ้นคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกันแล้วครับเพื่อนๆฟันธงให้เลยนะครับต่ออาร์เจนตินาปอปอไปได้เลยลุงโต๊ดวิเคราะห์ฟันธงว่าอาร์เจนตินาชนะโคลอมเบียไป2-1 ส่วนเพื่อนๆชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนคอมเมนต์กันมาได้และต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างลังสิตจบในที่เดียวและพบกับวิเคราะห์บอลคู่ต่อไปกับช่องเอาบอลมานี่สวัสดีครับ